เรามาดูอีกหนึ่งความช่วยเหลือของแม่ทัพภาคที่ 3 กันบ้างค่ะ โดยแม่ทัพภาคที่ 3 ค่ะ ได้ลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ พร้อมกับมอบถุงยางชีพช่วยผู้ประสบอุทกภัย ก่อนที่จะเดินทางต่อเพื่อที่จะรับมอบสิ่งของจากกลุ่มพลังมวลชนจังหวัดพิษณุโลก เพื่อนำไปช่วยเหลือให้กับประชาชน และกำลังพลในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ พลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 ได้ลงพื้นที่ตำบลบ้านนาอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยเพื่อตรวจติดตามสถานการณ์น้ำและให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่ผ่านมาค่ะ โดยได้มีการมอบถุงยางชีพและสิ่งของที่จำเป็นค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นท่ามกลางการต้อนรับจากเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยงานท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ค่ะโดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจตามนโยบายของกองทัพบกที่มุ่งเน้นการดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนพร้อมกับประสานความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่เพื่อเฝ้าระวังและให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ
ครับต่อมาในช่วงบ่ายนะครับแม่ทัพภาคที่3ครับได้เป็นประธานในพิธีรับมอบสิ่งของช่วยเหลือนะครับจากกลุ่มพลังมวลชนในจังหวัดพิษณุโลกณสโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโดยมีนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและตัวแทนกลุ่มพลังมวลชน 27 หน่วยงานเข้าร่วมในพิธีสิ่งของที่รับมอบครับประกอบไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคผ้าห่มและเวชภัณฑ์นะครับซึ่งจะถูกส่งต่อโดยกองทัพภาคที่ 3 ไปยังกองทัพภาคที่2นะครับเพื่อช่วยเหลือกำลังพลและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นะครับตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งท่านแม่ทัพภาคที่3นะครับได้กล่าวขอบคุณชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่ร่วมแสดงน้ำใจพร้อมกับยืนยันว่านะครับกองทัพจะดำเนินการกระจายสิ่งของอย่างทั่วถึงและเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนด้วยครับ